ดีค่ะป้าโมนาพาชมจ้า ผลหมากรากไม้ก็เหลือกินแค่นี้แหละ นะคะก็เหลือพุนนะคะ อันนี้พุน ต้นไม่สูงนะคะ เพราะเลือกที่จะแบบไม่ต้องสูงนะเราจะได้เก็บกินแล้วก็มีไอ้ตรงขาวๆตรงนู้นบลูเบอร์รี่นะคะ ก็พอได้เริ่มเก็บกินแล้ว สองต้นยกให้นกอีกสองต้นเป็นของเรานะคะ ผลหมากรากไม้ เมื่อกี้ป้าโมนาก็ ทำรุ่นตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างว่ามีผักชีนะคะเนาะ ผักชีสี่แถว ผักชีลาวสองแถวก็ไม่ค่อยจะขึ้นนะคะ กระเทียม ก็อาจจะไม่ได้กินหรอกเดี๋ยวก็หนาวแล้วผักเพื่อนให้มาก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นผักทนร้อนทนหนาวทนอะไรได้นะคะ สวนดอกไม้ก็ยังเหมือนเดิมประมาณนี้นะจ๊ะเนาะลุงก็เอา อาหารนกไปให้นกนะคะ เนาะ อ๋อส่วนตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมสตรอเบอรี่แล้วก็ ข้างถั่วทุกคน ข้างถั่วอันนี้เมื่อกี้ป้าโมนาไลฟ์สด ป้าโมนาก็ถามในไลฟ์สดว่าทำอะไรกินได้บ้างนะคะ เพื่อนในไลฟ์สด พี่พานะคะแกก็บอกว่าให้เอาไปทำแกงส้มนะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวฝรั่งเนาะ นี่นะคะฝักอ่อนๆงามๆนะคะเอาไปแกงส้มพี่พาบอกนะคะ ก็ทั้งแถวดู อยู่กับพื้นเลยนะคะ อยู่กับพื้นเลย อันนี้เป็นรุ่นแรกที่ออกมาเขาก็เริ่มจากอายุมากแล้วนะคะ นี่อันนี้ กำลังอ่อนๆเลยนะคะ เนาะ ก็ยังพอได้กินอยู่นะคะยังพอได้กิน เดินไปก็เห็นต้นหญ้าต้นอะไรก็ถอนไปเรื่อยแหละพี่น้อง งานในสวน ทำไปเรื่อยนะคะ ออกจากบ้านคือ ก็เสียตังค์ อยู่ในบ้านก็คือไม่เสียตังค์นะคะเนาะแล้วก็ ในโรงปลูกผักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวป้าโมนาจะทำอีกคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ให้ชมคร่าวๆว่า สวนหลังบ้านพาเพลินของป้าโมนาก็จะมีประมาณนี้เลย นะคะเดี๋ยวป้าโมนาจะให้น้ำเขานะคะ แต่วันนี้ก็มีโปรแกรมว่าคุณฝนจะตกนะคะ คุณฝนจะตกถ้าคุณฝนจะตกก็คงตกไม่เยอะไง ป้าโมนาก็คงจะให้น้ำเขาแหละ ดอกไม้ ผลไม้นะคะก็มีกิน พอกินพอเดินเก็บกินของเราอยู่นะคะพอกินพอใช้อยู่ สีสันชีวิต อยู่ไปเรื่อยๆนะ เหนื่อยนะ เหนื่อยเราก็พัก นอนอยู่บ้านเรา ออกไปข้างนอกก็คือมีกินมีใช้มีซื้อ แต่เราจะซื้อไปไหนอะ จะกินไปไหนอะ ก็อยู่บ้าน วันไหนที่เราเหนื่อย เราค่อยออกไปหากินข้างนอก ก็คืออย่างเมื่อวานนี้ป้าโมนาเหนื่อยนะคะ ไปทำงานวันหยุดวันเสาร์เนาะ ไปทำงาน คราวนี้กลับมาถึงบ้านป้าโมนาก็หิวหิว ก็ไม่อยากจะให้ลุงแขนเดียวช่วยทำกับพงกับข้าวนะคะ ป้าโมนาก็เลยว่า เออ กลับมาถึงบ้านอาบน้ำอาบท่า ก็ชวนลุงออกไปข้างนอก ไปกินร้านอาหารร้านจีนนะคะ สองคนผัวเมีย กินเสร็จกลับบ้าน อิ่มท้อง มาถึงบ้านนอนหลับนะคะ ตอนเย็นตื่นมาก็ช่วยกันทำกับข้าวสองคนตายายนะคะ โอเค พาชมพาทัวร์